สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ประจำเดือนเมษายน 2567 ในปี 2024 การงานการเงินความรัก สุขภาพเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน อิทธิพลของไพ่การเงินเข้ามาอยู่ใบแรกเป็นเดือนที่ส่งผลดีค่ะ แล้วเดือนนี้มีอิทธิพลของไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะไพ่คุณงามความดีไพ่ผู้ใหญ่นะคะ เข้ามาให้การสนับสนุนคนที่เกิดวันเสาร์ด้วยนะคะ รวมถึงตำแหน่งของหัวหน้าที่เป็นผู้ชาย เป็นตำแหน่งที่ดีมากๆกับเรื่องของการเงินการลงทุน หัวหน้าที่เป็นผู้หญิงนะคะ อาจจะมีเรื่องของสัญญาหรือข้อตกลงเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งถือว่ายังเป็นตำแหน่งที่ดีนะคะ อาจจะต้องเข้าไปพูดคุยนะคะ หรือเข้าไปเจรจานะคะ กับตำแหน่งของหัวหน้าที่เป็นผู้หญิงมากยิ่งขึ้นด้วย และตำแหน่งของบ้านที่อยู่อาศัยสำนักงานร้านค้าเป็นตำแหน่งที่ดีค่ะ มีเรื่องของการเงินไหลเข้าไปเก็บในตัวบ้านนะอาจจะมีเรื่องของข่าวหรือเอกสารบางส่วนที่ต้องไปจัดการบ้าง แต่ถือว่ายังเป็นตำแหน่งนะคะ ที่เกิดโอกาสแล้วก็เจ้าที่หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ อาจจะเข้ามาให้โชคนะคะ หรือเข้ามานะคะทำให้คนในครอบครัวนะคะ มีเรื่องของข่าวดีค่ะ และตำแหน่งของญาติพี่น้องอาจจะมีปัญหากันเกิดขึ้นบ้างนะคะ ต้องไปปรับกันนิดนึง แต่มองว่ายังเป็นตำแหน่งที่เข้ามาส่งเสริมดวงกับเรื่องงานนะ และตำแหน่งของบริวารลูกน้องต้องระวังนะอาจจะมีบริวารลูกน้องที่ไม่ขยันนะคะ หรือว่าเรื่องของการทำงานต่างๆนะคะ ต้องลงไปควบคุมนะคะ และตำแหน่งของลูกนะคะ หรือว่าหลานก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของการเงินหรือค่าใช้จ่าย ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นในตำแหน่งนี้ค่อนข้างมาก รวมถึงเรื่องของสุขภาพร่างกายด้วยค่ะ ในตำแหน่งของเพื่อนร่วมงานถือว่าส่งผลดี เพื่อนจะเข้ามาสนับสนุนดวงกันนะคะ การช่วยเหลือนะคะ ก็จะมีคนรักหรือคนใกล้ชิดหรือคนในครอบครัวนะ เข้ามาให้การช่วยเหลือกันค่ะ มองว่าการทำงานของคนที่เกิดวันเสาร์ในช่วงนี้นะคะ ถือว่าเกิดโอกาสถึงแม้ว่าจะมีอิทธิพลของไพ่5ไม้ปัญหากับเรื่องงานหรือความวุ่นวาย หรือธุรกิจที่นะคะ มีเรื่องของการแข่งขันค่อนข้างสูงนะคะ หรือการปรับเปลี่ยนหรือการจัดระบบนะกับเรื่องของการทำงานอาจจะเข้ามาบ้างนะคะ แต่ถือว่านะคะการทำงานของคนที่เกิดวันเสาร์เคลื่อนไหวไปสู่ในเรื่องของความก้าวหน้า หรือความสำเร็จหรือโอกาสที่ดีนะฉะนั้นถือว่าการทำงานนะคะจะมีการเติบโตนะในช่วงนี้ค่ะ ส่วนเรื่องของการเงินรายได้ดีอยู่แล้วนะคะอิทธิพลของไพ่3เหรียญไพ่อัศวินเหรียญแล้วก็ไพ่ราชินีเหรียญนะคะ เป็นเรื่องของการเงินที่เข้ามาหมุนเวียนในช่วงนี้ ซึ่งถือว่ารายได้ค่อนข้างเกิดสภาพคล่องนะหรือการลงทุนก็เกิดกำไรนะคะ อาจจะมีทั้งรายได้หลักแล้วก็รายได้เสริมเข้ามาด้วยนะคะ เพียงแต่ว่านะในตำแหน่งของบริวารนะหรือเรื่องลูกนะเรื่องหลานนะคะ อาจจะเป็นตำแหน่งที่มีค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะค่ะ รวมถึงคนที่เกิดวันเสาร์นี้ต้องระวังนะ การทำธุรกรรมด้านสื่อออนไลน์ต้องรอบคอบไม่งั้นอาจจะมีปัญหาเรื่องของค่าใช้จ่ายหรือการเงินนะคะ เกิดขึ้นได้นะฉันก็ให้ไประวังตำแหน่งที่พูดไปแล้วกันนะคะ ส่วนเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนที่ยังโสดอยู่นะคะต้องมองว่ามีดวงนะคะที่จะพบรักอาจจะเป็นรักต่างวัยนะหรือบางคนก็พบรักจากการทำงานนะคะหรือว่าอาจจะมีคนเข้ามาพัวพันในช่วงนี้ค่ะก็ถือว่าเป็นช่วงที่เพิ่งเริ่มต้นสำหรับคนโสดนะขอให้คุยนะคะหรือพัฒนากันไปก่อนจะมีโอกาสที่จะได้นะคะพบในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ชัดเจนมากขึ้นคือบางคนเข้ามามากกว่า1คนเนี่ยนะหนึ่งในนั้นนะคะก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากๆสำหรับคนโสดหรือคนไหนที่มีเข้ามาแค่คนเดียวต้องคบกันให้ถึง3เดือนนะคะความรักก็จะชัดเจนมากขึ้นค่ะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาก็อาจจะมีปัญหากันกับเรื่องของการทำงานคือบางคู่ทำงานด้วยกันแล้วก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของการเงินด้วยเรื่องของความเจ้าชู้ด้วยนะคะเรื่องของสิ่งต่างๆนะซึ่งอาจจะเข้ามากระทบกระทั่งในเรื่องของความสัมพันธ์ได้ในช่วงนี้นะคะแต่มองว่ายังเป็นคู่ที่รักกันฉะนั้นอาจจะต้องไปปรับกันนะคะแล้วก็เติมความหวานกันให้มากหน่อยในช่วงนี้ค่ะสุขภาพร่างกายในช่วงนี้ต้องระมัดระวังนะคะปัญหาที่เกี่ยวข้องกับทรวงอกเต้านมช่องท้องกระเพาะอาหารถุงน้ำดีท่อน้ำดีค่ะปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการปวดกระดูกไขสันหลังรวมถึงนะคะเรื่องของการกินการดื่มนะคะหรือการควบคุมนะคะเรื่องของการกินเนี่ยนะคะหรือน้ำตาลในเลือดต้องระวังคือบางคนน้ำตาลตกนะอันนี้เราก็ต้องดูแลตัวเองด้วยนะคะแล้วก็ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสายตาค่ะ แล้วก็ไม่ใช่แต่สุขภาพร่างกายของคนที่เกิดวันเสาร์อย่างเดียวเรื่องลูกเรื่องบริวารคู่ครองคนรักด้วยนะคะต้องไปดูแลแต่เดือนนี้ยังเห็นอิทธิพลของให้คุณหมออยู่นะคะก็อาจจะเป็นเดือนที่เราได้เจอคุณหมอที่เก่งๆนะเข้ามาเป็นที่แนะนำค่ะทำให้สุขภาพร่างกายยังไม่แย่หรือยังดูแลได้นะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคนที่เกิดในแต่ละช่วงอายุเป็นอย่างไร คนที่เกิดในช่วงอายุ 20-23 ปีนะคะงานอาจจะมีปัญหาหรือความวุ่นวายเกิดขึ้นบ้างนะคะแต่ถือว่านะคะการทำงานยังไงก็ยังส่งผลในด้านดีโดยเฉพาะบางคนอยู่ในช่วงที่จะทำธุรกิจที่บ้านด้วยกำลังปรับปรุงกำลังต่อเติมร้านอยู่อันนี้ถือว่านะคะยังไงก็ยังเกิดความราบรื่นอยู่นะส่วนเรื่องของการเงินรายได้มาจากงานค่ะอาจจะมีค่าใช้จ่ายบ้างนะคะแต่มองว่ายังแก้ไขได้ส่วนเรื่องของความรักสำหรับคนโสดมีดวงค่ะที่จะพบรักจากการทำงานนะคะส่วนคนที่มีคู่สามีภรรยาอาจจะมีปัญหากันบ้างนะแต่มองว่ายังเป็นรักที่ปรับกันได้ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 24 ปีนะคะมองว่านะคะต้องกระตุ้นกับเรื่องงานนิดนึงนะต้องใส่ใจต้องสร้างผลงานนะคะเรื่องของความคิดเรื่องของไอเดียนะคะต้องนำมาปรับใช้คนไหนที่ว่างงานต้องรีบหางานไม่งั้นจะว่างงานนานนะคะส่วนเรื่องของการเงินนี่ค่าใช้จ่ายเยอะมากและอยากจะเตือนเรื่องของการทำธุรกรรมด้านสื่อออนไลน์การถูกหลอกถูกโกงด้านนี้นะคะจะเกิดขึ้นนะส่วนเรื่องของความรักคนโสดไม่เด่นส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะความรักก็จะมีปัญหากันนะคะสุขภาพร่างกายก็ไม่ค่อยดีค่ะคนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 25-26 ปีนะคะส่งผลดีกับเรื่องงานและถ้ากำลังเรียนหรือกำลังศึกษาอยู่นะคะถือว่ามีโอกาสที่จะจบรวมถึงเรื่องของการเดินทางไปฝึกฝนอบรมงานนะคะก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นค่ะการเงินรายได้นะคะยังถือว่ามั่นคงอยู่นะคะถึงแม้ว่าจะไม่ได้หวือหวาอะไรแต่ถือว่าไม่น่าจะมีปัญหาเรื่องการเงินอะไรนะคะอาจจะมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเรียนการศึกษาบ้าง ส่วนเรื่องของความรักคนโสดยังไม่เด่นค่ะส่วนคนที่มีคู่ หรือสามีภรรยาความรักต้องปรับกัน รวมถึงเดือนนี้ต้องหาเวลาไปทำบุญนะคะ หรือไปสร้างกุศลให้มาก คนที่เกิดในช่วงอายุ 27-28 ปีนะคะ อาจจะอยู่ในช่วงที่กำลังตัดสินใจ หรือกำลังรอข่าวหรือรอในเรื่องของเอกสารบางส่วนนะคะ ก็ถือว่าน่าจะมีข่าวดีค่ะ การเงินถือว่ารายได้ยังเกิดขึ้นนะคะ แต่ยังเป็นเดือนที่ยังหมุนจ่ายอยู่นะ ฉันอยากให้ควบคุมนิดนึง ส่วนเรื่องของความรักมีคนเข้ามาคุยค่ะ แต่ยังไม่ลงตัว ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยายังเป็นคู่ที่ช่วยเหลือกันนะคะ ฉันมองว่าถ้ามีปัญหาอะไรกันยังปรับได้ คนที่เกิดในช่วงอายุ 29 ปีนี้เด่นมากกับเรื่องงาน โดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีนะ ถือว่าโดดเด่นหรืออาจจะมีคุณสุภาพสตรีเข้ามาส่งเสริมดวงเรื่องงานเรื่องธุรกิจค่ะ การเงินนี่รายได้ดีเลยนะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีดวงที่จะพบรักเพศเดียวกัน หรืออาจจะพบรักต่างเพศ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ เป็นความรักที่ส่งเสริมดวงกันค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 30 ถึง 33 ปีนะคะ เดือนนี้การทำงานต่างๆนะคะ ถือว่าอาจจะมีปัญหาเราต้องจัดการบ้าง โดยเฉพาะบางคนทำงานหรือทำธุรกิจครอบครัว อันนี้มองว่าไม่เสียหายอะไรนะ เพียงแต่ว่าเรื่องของเอกสาร เรื่องของการร่วมงานกันนะกับคนในครอบครัวต่างๆนะคะ เราก็ต้องแบบคุยกันให้เรียบร้อยนิดนึงนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ อาจจะเป็นเดือนที่มีค่าใช้จ่ายบ้าง แต่มองว่าจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือด้านการเงิน แต่เดือนนี้ห้ามค้ำประกันเด็ดขาดนะคะ แล้วค่าใช้จ่ายยังเยอะเราก็ต้องระวังอยู่ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีดวงค่ะ ที่จะพบรักนะคะ อาจจะเป็นรักที่ดีหรือรักแท้นะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยา ถึงแม้ว่าจะมีความหึงหวงอะไรกัน หรือมีปัญหาอะไรกันขอให้กลับไปปรับกัน ยังเป็นคู่กันอยู่นะคะ คนที่เกิดนะคะ ในช่วงอายุ 34 ถึง 36 ปี ถือว่าเด่นกับเรื่องงานการเงินนะคะ มีโชคลาภ แล้วก็เด่นกับเรื่องของความรักค่ะ คนในครอบครัวจะนำความสุขหรือข่าวดีมาให้ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 37 ถึง 39 ปีนะคะ อาจจะมีการลงทุนธุรกิจนะคะ เสริมเกิดขึ้นนะ หน้าที่จะมีเรื่องของข่าวดีหรือเรื่องของรายได้เกิดขึ้นในช่วงนี้นะคะ แต่เรื่องของเงื่อนไขเรื่องของการลงทุนอยากให้ศึกษานิดนึงนะคะ จะทำให้เรื่องของโอกาสต่างๆมันดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ รายได้นะ ทั้งรายได้หลัก แล้วก็รายได้เสริมค่ะ มีโอกาสที่จะเข้ามา ส่วนเรื่องของความรักสำหรับคนโสดนี่มีคนเข้ามาคุยนะ แต่ยังเป็นความรักที่ยังไม่จริงจัง แล้วก็ยังไม่เปิดเผยค่ะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาต้องระมัดระวังปัญหามือที่3นะคะ คนที่เกิดในช่วงอายุ 40 ปีนะคะ เด่นกับเรื่องงานมีโอกาสถูกเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือการลงทุนนะ ในช่วงนี้ถือว่าโดดเด่นเลย การเงินรายได้ดีค่ะ ส่วนเรื่องของความรักมีดวงที่จะพบรักที่ดีนะคะ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วเป็นความสัมพันธ์ที่ส่งเสริมดวงกันค่ะ คนที่เกิดนะคะ ในช่วงอายุ 41-43 ปี ถ้ากำลังรอข่าวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสัญญาเอกสารนะ หรือข่าวด้านการเงินนะคะ จะมีข่าวดีเกิดขึ้นค่ะ แล้วก็เรื่องของการเงินก็รายได้ก็เข้ามาบ้างนะ แต่ว่าค่าใช้จ่ายหรือการหมุนน่ะในเรื่องของการเงินยังเกิดขึ้นอยู่ เราก็ไปควบคุมนิดนึงนะ ส่วนเรื่องของความรักสำหรับคนโสดมีคนเข้ามาคุยแต่ยังไม่ชัดเจน ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วต้องไปปรับความรักกัน คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 44-46 ปีโดดเด่นกับเรื่องงานการเงินแล้วก็เรื่องของความรักค่ะโดยเฉพาะเรื่องของการเงินนะหรือคุณสุภาพสตรีจะเข้ามาสนับสนุนกันคนที่เกิดในช่วงอายุ 47-49 ปีนะคะถือว่าการทำงานในช่วงนี้นะคะอาจจะเกิดความล่าช้าบ้างนะคะหรือว่าเรื่องของเอกสารด้านการทำงานยังต้องรอบคอบนิดนึงค่ะแต่ถ้าทำธุรกิจครอบครัวนะคะขายเหล็กโลหะอะไรลงกลึงทำประตูม้วนนะคะหรือเป็นแพทย์นะอันนี้มองว่าไม่เสียหายค่ะส่วนเรื่องของการเงินนะคะค่าใช้จ่ายยังมากอยู่นะอยากให้ควบคุมนะแล้วก็ห้ามค้ำประกันส่วนเรื่องของความรักสำหรับคนโสดมีดวงที่จะพบรักที่ดีค่ะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่เป็นคู่กันนะคะสุขภาพร่างกายอยากจะให้ระวังปัญหาเรื่องของสายตา คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 50 ถึง 52 ปีนะคะถือว่าโดดเด่นกับเรื่องงานนะคะแล้วก็มีโชคกับเรื่องของการเงินแล้วก็ความรักนะคะหรือความสัมพันธ์ในครอบครัวนี่ดีมากเลยนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 53 ถึง 56 ปีนะคะถือว่าการลงทุนหรือการทำธุรกิจเสริมนะคะโดดเด่นการเงินรายได้หรือการลงทุนนะคะก็มีโอกาสจะเกิดขึ้นค่ะส่วนเรื่องของความรักภายในครอบครัวต้องระวังเรื่องของปัญหามือที่3คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 57-60 ปีมีดวงที่จะมีโอกาสนะคะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะหรือมีเรื่องของการลงทุนกับเรื่องงานที่ดีหรือมีคนเก่งๆนะเข้ามาช่วยเหลืองานค่ะการเงินนี่รายได้ดีเลยส่วนเรื่องของความรักในครอบครัวก็มีความสดชื่นนะคะแล้วก็คนในครอบครัวก็อาจจะมีความสำเร็จกับเรื่องของการเรียนหรือการงานด้วยคนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 61-63 ปีนี่เด่นมากกับเรื่องงานเด่นเรื่องของการเงินเหมาะที่จะขยายธุรกิจหรือการลงทุนค่ะแล้วก็เรื่องของความรักก็สดชื่น คนที่เกิดในช่วงอายุ 64-66 ปีนะคะเดือนนี้อาจจะต้องนะกลับไปดูแลนะหิ้งพระให้สะอาดเปลี่ยนน้ำทุกวันหรือทุกวันพระนะคะแล้วก็ห้ามลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะรวมถึงห้ามลบหลู่นะคนที่อยู่นะคะคนที่เป็นพระแหละนะห้ามลบหลู่พระสงฆ์องค์เจ้าเดือนนี้นะต้องระมัดระวังเรื่องของคำพูดนิดนึงค่ะถ้าเคยบนบานศาลกล่าวอะไรไว้ให้กลับไปแก้นะหรือเคยจะถวายพุทธรูปหรือเคยจะทำบุญอะไรนะก็ให้นำไปถวายซะนะคะหรือว่าอาจจะทำบุญสังฆทานยาก็ได้นะคะจะทำให้ดวงที่ติดขัดนะดีมากขึ้นหรือว่าอาจจะเป็นคนทำบุญคนไม่ขึ้นนะคะเราก็จะดีมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะมองว่าการทำงานเนี่ยนะคะอย่าไปจุกจิกมากต้องรู้จักเปิดรับหรือปรับตัวให้เข้ากับคนรุ่นใหม่ด้วยนะคะส่วนเรื่องของการเงินเนี่ยค่าใช้จ่ายจุกจิกกวนใจยังเกิดขึ้นเพราะเป็นคนขี้เกรงใจคนนะคะแล้วชอบมาบ่นทีหลังอ่ะนะคะทำบุญนะแต่มาบ่นทีหลังอันนี้จะไม่ได้บุญนะฉันทำแต่พอดีหรือถ้าไม่อยากทำไม่อยากเสียตังค์อ่ะเราก็ทำด้วยการสวดมนต์ก็ได้อธิษฐานจิตเอานะคะส่วนเรื่องของความรักในครอบครัวอยากให้ไปปรับนิดหนึ่งนะคะคนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 67-69 ปีถ้าอยู่ในช่วงที่กำลังจัดสรรในเรื่องของมรดกอยู่อันนี้มองว่าอาจจะมีความวุ่นวายบ้างหรือเกิดความล่าช้าบ้างนะคะแต่ให้ไประวังและการไปรอบคอบแต่ถ้าไม่ได้อยู่ในช่วงที่จัดสรรมรดกนะคะก็อาจจะเป็นช่วงที่ต้องระมัดระวังเรื่องของปัญหาด้านกฎหมายด้านคดีความค่ะและปัญหาเรื่องของการเงินด้วยนะคะ สุขภาพร่างกายก็ปัญหาโรคเก่าโรคเดิมนะคะ ที่จะกลับมาเรื้อรังนะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 70-72 ปีนะคะ ถือว่าส่งผลดีถ้ามีความคิดที่จะซื้อที่ดิน หรือมีความคิดที่จะขายนะหรือให้เช่านะคะ ก็จะมีเรื่องของข่าวดีค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุนะคะ 73-76 ปีนะคะ อาจจะเป็นเดือนที่มีการรวมกลุ่มรวมญาตินะคะ หรือเรื่องของลูกหลาน หรือคนในครอบครัวอาจจะกลับเข้ามาในช่วงนี้นะคะ ซึ่งถือว่านะคะเป็นเดือนที่ส่งผลดีกับเรื่องของการรวมตัวกันของคนในครอบครัว หรือเรื่องของลูกหลานนะแต่สิ่งที่จะต้องระวังคือปัญหาด้านความรักนะปัญหาเรื่องของมือที่3อายุขนาดนี้แล้ว อาจจะแบบมีคนอายุน้อยกว่านะคะ เข้ามาเป็นมือที่3ด้วยนะ ฉะนั้นต้องระวังค่ะ สุขภาพร่างกายก็ปัญหาเรื่องของไขมันในเลือดน้ำหนักตัวแล้วก็อาหารการกินค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 77 ถึง 80 ปีนะคะ ถือว่าส่งผลดีทุกเรื่องเลยนะอายุขนาดนี้ไพ่งานยังขึ้นนะคะ แล้วก็เรื่องของการขยายสาขาการขยายงานการพูดคุยการติดต่อต่างๆราบรื่นเลย การเงินก็เกิดสภาพคล่องนะคะ แล้วก็เรื่องของความสัมพันธ์ในครอบครัวนะคะ ก็ถือว่าส่งผลดีค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ เดือนนี้เป็นเดือนที่ดีค่ะนะทั้งเรื่องงานแล้วก็การเงินแล้วก็เรื่องของความรักด้วยเพราะไพ่งานยังสวยไพ่เงินก็นะอยู่ในระดับที่ดีมากๆ ความรักก็มีความสดชื่นนะคะ แต่อาจจะมีปัญหากับเครือญาติบ้าง หรือปัญหากับคู่ครองคนรัก หรือปัญหาเรื่องลูกเรื่องบริวารบ้าง อันนี้เราก็ต้องไประวังนิดนึง แต่มองว่าโดยรวมแล้วเป็นเดือนที่เกิดโอกาสสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่ง เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆ มีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไป วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ